HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
สวัสดีค่ะคุณสมาบุญนา
สวัสดีครับคุณวรยาสวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจสร้อยหลากหลายช่องทางอีกเช่นเคยครับผม
เอ้ยวันจันทร์ก็จะเสียงแบบสดใสเสียงดังฟังเสียงดังฟังชัด
อ้าวสดใสสิ ต้นสัปดาห์เราก็ต้องสดใสเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
<laughs> วันพุธนะวันพุธช่วงบ่ายโมงเสียงยังโอเคอยู่พอเริ่มบ่ายสองเริ่มแผ่ว
นะ
<laughs> รักงาน
เออรักการรักงานนะฮะ
เออ
ขอบคุณนะครับคุณชยานิดขอบคุณมากนะครับผม
ขนมวัยรุ่น
ทานขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าไม่ขอบคุณเขาเดี๋ยวเขาบอกว่าเนรคุณ <laughs> ขนมอะไรไม่รู้
นะ อะไรอ่ะคุณขนมอะไรขนมสวรรค์ขนมขนมวัยรุ่นนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ลองถามออ่างดูออ่างก็บอก <laughs> ไม่รู้เหมือนกันขนมวุ้นกรอบมั้งเขาเรียกวุ้นกรอบมั้งใช่ไหมใช่ไหมคุณชยานิดเขาเรียกวุ้นกรอบเหรอ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อที่มีสีสีอะเหรอ
ใช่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 ไหมใช่ไหม
อ๋อ
เอาเฉลยด้วยสิคะคนให้ทานเนี่ยก็ไม่เฉลย
ที่ ที่เป็นเจลาตินมาที่เป็นเจลาตินแบบวุ้น
ไม่รู้ผมทานไปหมดกล่องแล้วผมยังไม่รู้เลยผมกินอะไรเข้าไป
เอ้า จริงเหรอ
แต่ขอบคุณนะครับคุณชยานิดนะฮะขนมวัยรุ่นมากนะครับอืม
งอนได้ไหม
หืม
งอนได้ไหม
งอนใคร งอนใครคุณงอนใคร
<laughs> งอนคุณชยานิดไง
ทำไมงอนเขาเรื่องอะไรอ่ะ
บอกคุณวรยารอแป๊บ
เขาน่ารักจะตายคุณไปงอนเขาทำไมนะ
<laughs> อันนี้โปรดิวเซอร์บอกกลีบลำดวนเหรอ
วุ้นกรอบอ่าใช่ด้วยใช่ด้วยเขาบอกแล้วเขามันคือวุ้นกรอบ
อ้าวแล้วทำไมโปรดิวเซอร์โบราณมากเลยนะกลีบลำดวน
ไปเอามาจากไหนนี่กลีบลำดวนอะไรของโปรดิวเซอร์เนี่ยเออวุ้นกรอบขอบคุณมากครับอร่อยมากนะฮะ
อ๋อ วุ้นกรอบ คุณทานทานเผื่อดิฉันแล้วดีใจจังเลยอ่ะ
ใช่หวานมากเลยหวานตัดขาเลยอะ
<laughs> เนาะ
สวัสดีทักทายหลายๆท่านครับไม่ว่าจะเป็นคุณอภินันท์พี่วันบางรักคุณกระปุกแดงคุณต้นรักคุณชูเกียรตินะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
รวมไปถึงคุณสุรินทร์คุณเอกจิตก็คุณปลั๊กด้วยนะฮะขอบคุณมากนะครับสำหรับคำทักทายกันนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อบอกว่าวรยาไม่มาช่วงมาเช้าไงคะทำไมไม่เหลือไว้ให้ดิฉันล่ะคะ
อืม ขนมเขามาพร้อมกับออ่างเขามาตอนเย็นอืม
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเคให้อภัยอภัยไม่เป็นไรหรอก
แล้วก็บังเอิญมากเลยนะบังเอิญมากเลยนะคือวันนั้นนะวันศุกร์ใช่ไหมเข้ารายการ
อืม ทำไม อืม
HEY TRAFFIC เราก็ไปบ่นในรายการไงเมื่อไหร่จะได้ขนมเนี่ยรอมาเกือบเดือนแล้วเมื่อไหร่จะได้ขนมตกเย็นวันนั้นมาเลยจ้า
อืม ทำไมอ่ะ
มาเลยจ้า
แต่ต้องบ่นบ่อยๆนะ
เออ ส่งส่งตัวแทนมาเลยจ้า
อืม
ตัวแทนก็บอกแหม บ่นออกอากาศเลยนะทวงออกอากาศเลยนะไหนบอกไม่ฟังไง HEY TRAFFIC ไหนบอกไม่ฟังไงแล้วรู้ได้ไงว่าฉันบ่นออกอากาศนะไหนบอกไม่ฟังไง
เออ คุ ณคุณอย่าบ่นมากสิเดี๋ยวคุณจะไม่คือจะคุณจะเครียดเอานะ
ผมเครียดอยู่แล้ว
อ๋อดิฉันอยากจะคลายเครียดบ้างอ่ะจะมีคนแบบว่ามีแคปชั่นวันนี้แน่ๆ
เดี๋ยวไปคุยกับเขาไหมล่ะคุณได้คลายเครียดแน่แต่ผมมาเครียดกว่าเดิมไม่รู้จะรายการจะโดนถอดเมื่อไหร่เนี่ยคุยกับคนนี้ทีไรผมระแวงทุกทีเลยสุ่มเสี่ยงมากเลยอ่ะ
เออ ไม่ เออทำไมล่ะแต่แต่ดิฉันเชื่อว่าเขาเข้ารายการแบบนี้เนี่ยเขามีผลประโยชน์เพราะเขาอาจจะเข้ามาเตะขาคุณ
ไม่รู้อ่ะ จริงเหรอ
แล้วมาจัดรายการแทน
อ๋อล่าสุดนี่ถึงเลียบด่วนรามอินทราแล้วเหรอครับเมื่อช่วงสายๆคุณยังอยู่แถวคลองโคนอยู่เลยนะฮะสวัสดีครับคุณต้อมจอมทอง
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณเสมานะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีคุณวรยาด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผู้ดำเนินรายการสาวที่สวยที่สุดในช่วงนี้นะครับ
ใช่ เพราะมีอยู่สองคนฮะ
สาว
อีกคนเป็นผู้ชาย
อ้าว แล้วก็สวัสดี เอ้ยไม่ได้คุณเสมานี่ใส่ชุดดำนี่เสื้อดำเชิ้ตดำนะฮะ
ครับ เสื้อจอสอร้อยครับผม
ถ้า
ขยับนิดนึงอืม
คุณเสมา ใส่หมวกขาวสักนิดนึงนะครับ แล้วใส่แว่นดำซะหน่อยนะฮะ
ผมเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วครับพี่ ไม่ต้องเนี่ยสุ่มเสี่ยงตลอดเลยพี่ คนละรายการพี่ นี่เอานี่จอสร้อยนี่นี่ใส่เสื้อรายการ ใส่เสื้อสถานี
ขณะนี้นะครับแม่ผมก็ได้เข้ามาถึงออฟฟิศเรียบร้อยนะครับคุณเสมาคุณระยาครับ
อ๋อ เมื่อช่วงสายๆอยู่คลองโคลน
ครับผม
อ้าวไปคลองโคนก็ต้องมีปูสิ
อ๋อ
ที่นั่นเขาดังนะ
เขาบอกเขาไปหาลูกค้า
เหรอ
เออ ลูกค้าเขาเป็นปูอยู่แถวคลองโคลน
วันนี้เนี่ยผมตะกี้นี้เข้ามาทางเกษตรนวมินทร์นะครับ
ครับ ครับผม
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยวขวามานะครับ
อืม
เข้าเลียบด่วนรามอินทราหรือว่าประดิษฐ์มนูธรรมมานะครับ
ค่ะ
ครับ
มุ่งหน้ามาทางตลาดประชาอุทิศนะครับคุณเสมาคุณระยา
ค่ะ
ครับ
วันนี้ถือว่าณช่วงเวลานี้ถือว่ายังดีอยู่นะครับ
อืม
ค่ะ
ตามกันมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ
ครับผม
จะมีชะลอบ้างก็เป็นปกติตรงนี้นะครับตรงที่สะพานข้ามลาดพร้าว
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่ารถจะมารวมตัวกันตรงนี้สักนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
แต่พอลงสะพานมาแล้วเนี่ยมุ่งหน้ามาทางแยกตลาดประชาอุทิศนะครับ
ครับ
ถือว่าดีเลยครับคุณเสมาวันนี้ครับ
อืม ยังไม่ติดใช่ไหมพี่
ค่ะ
ในส่วน
ต้อมอืม
ใช่ใช่ในส่วนฝั่งกบกันนี่มองไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ว่าผมดูจากในแมปเนี่ย
ครับ
ก็เขียวยาวๆนะครับคุณเสมา
ถ้าพี่จะดูจากในแมปผมก็ดูได้พี่พี่ต้อม
ใช่ครับผม
<laughs> ยังมันแย่งหน้าที่ผมอีกอ้าวแล้วไงต่อครับ
เพราะว่าเพราะว่ามองไม่เห็นนะฮะแหมเนื่องจากว่าเสาทางด่วนบังนะเสมาคุณระยาครับ
อ๋อ ครับ ครับผมครับ
ค่ะ
แต่ว่า
ครับ
ถือว่าสบายๆเลยนะฮะฝั่งตรงข้ามนะยังดีอยู่นะ
อืม
อืมค่ะ
ครับผม
ครับผม สภาพอากาศขณะนี้นะฮะก็ต้องบอกว่า
ครับ
ยังขมุกขมัวนะครับดูขมุกขมัวหน่อย
ค่ะ
แต่ยังไม่มีฝนใช่ไหม
ใช่ยังไม่มีครับคุณเสมาครับ
ครับ
เมื่อเช้านี้ไปเจอฝนตรงสมุทรสงครามนะฮะสมุทรสาคร
อ่า
อืม
ครับครับแล้วแล้วช่วงเช้าเวลารายงานจราจรทำไมไม่รายงานให้เหมือน
ครับ
HEY TRAFFIC อะครับ
อ่าเออคงจะไม่ได้นะฮะ
ทำไมเวลาทำไมเวลาพี่ทูบเอ้ยพี่ต้อมจอมทองเวลาคุยกับคุณรัศมีมานคุยอีกแบบนึงเวลาคุยกับเสมาคุยอีกแบบนึงนะฮะ
เอ่อมันมันต้องตามคอนเซ็ปต์รายการนิดหนึ่งนะคุณเสมาครับคุณระยาครับ
เหรอ ไม่ไม่ได้สองมาตรฐานใช่ไหมอันนี้ไม่ได้สอง
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
มาตรฐาน อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ค่ะ
แหมสภาพอากาศ
วันนี้มีแคปชั่นไหมวันนี้มีแคปชั่นไหม
ก็ผมดูสภาพอากาศเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปนะครับแต่สภาพหัวใจเนี่ย ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผม
ทำไมคุณไม่ไปเล่นแบบนี้กับคุณรัศมีมานบ้างนะเวลาคุณรายงาน
เอ่อถ้าเล่นตอนเช้าเนี่ยถ้าหน้าทางก็จะโดนอาจารย์ตีนะครับผม
โดนตี
ผมว่าจะหายง่วงเลยนะเอ้าจริงอาจารย์อาจจะหายง่วงก็ได้นะเออ
ไม่แต่ว่าคุณรัศมิมานเขาจะเคยบอกดิฉันตลอดว่าเวลาที่ใครเล่นมุกกับเขาเนี่ยเขาขับรถกลับไปเขาก็จะคิดถึงมุกนั้นว่าเอ๊ะมันคืออะไร
อืม มันคืออะไรมันคืออะไร
มันคืออะไรอ่ะ เออสงสัยนะบอกนอนไม่หลับด้วยนะบางทีเสมาเล่นมุกอะไรงง
โอ้ตายแล้วบาปกรรมผมอีกเออ
ค่ะ
ก่อนที่จบการรายงานนะครับผมมีเรื่องจะร้องเรียนคุณเสมาอีกแล้วฮะคุณวริยา
ครับ อีกแล้วนะอ้าวเชิญครับผม
ผมนี่เป็นคนทำไมเป็นคนเรื่องเยอะอย่างนี้ฮะ
ครับครับ
ผมไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับคุณเสมาครับ
ครับ
คุณหมอเนี่ยไม่ยอมรับรักษาผมครับคุณคุณเสมาครับ
ทำไมอะครับ
คุณหมอเนี่ยไม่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 ยอมรับคำปรึกษาผมเลยครับ
ทำไมอะครับ
ก็คือ ที่บ้านผมเนี่ยครับมีปัญหาครับคุณเสมาคุณระยา
อืม
ค่ะ
ตอนที่ฝนมันตกอะครับ
อืม
ทางเข้าบ้านเนี่ยน้ำมันก็ท่วมมันขรุขระด้วยครับคุณเสมาครับ
ครับ
ร้องเรียนมาหลายที่แล้วครับก็ไม่มีใครสนใจเลยนะครับผม
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจเลยครับผมไปหาหมอเฉพาะทางครับคุณเสมาคุณวริยา
อ๋อ
ไปบอกคุณหมอว่าช่วยดูทางเข้าบ้านผมให้ทีครับ
อ๋อ ทำไมไม่ไปหาหมอพวกแบบบำรุงผิวหนังพวกอะไรอย่างงี้ด้วยพี่
แต่คุณหมอก็ ไล่ผมออกไปเลยครับคุณหมอเออคุณเสมา
ดิฉันน่ะอยากให้คุณต้อมเห็นนะคุณเสมาตอนที่คุณคุณต้อมแบบ
อ่า อ่า
พูดนะ
อ่า
คิ้วขมวดแบบว่า กำลังพย
ทำไมทำไมไม่ได้นะครับเป็นคุณหมอไม่ได้นะผิดจรรยาบรรณคุณหมอนะคุณเสมาครับ
ดีผมไม่ใช่คุณหมอ <laughs> ครับขอบคุณมากครับพี่ต้อม
ครับผมไม่หางั้นลาดีกว่าครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
บายบายค่ะ โอ
อยากให้เก็บมุก้นี้ไปเล่นกับดีเจท่านอื่นบ้างจังเออ
ย เครียดเลยทีเดียวอ่ะเราไปอีก
มีอุบัติเหตุคุณทองอินคุณทองอินสวัสดีครับ
อ่ะ คุณทองอินคุณทองอินค่ะ
สวัสดีครับ คุณวรยาคุณเสมาครับผม
ค่ะ ครับค่ะ
สวัสดีครับอุบัติเหตุจุดไหนครับเชิญเลย
ค่ะ
วัด
ครับ
อ่าบนสะพานพระรามเจ็ดกลางสะพานเลยนะครับ
อืม
ปะอ่ะ
มุ่งหน้าจรัญ
อ๋อ
เป็นรถเมล์ยูโรสายสิบแปดเฉียวชนกับรถเก๋งวีออสครับผม
ค่ะ
มีคนเจ็บไหมครับพี่ทองอิน
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะอยู่เลนกลางเลยเหรอ
อยู่เลนซ้ายสุดครับ
อ๋อเลนซ้าย
กลางสะพานพอดีเลยครับ
กลางสะพานแต่อยู่เลนซ้ายใช่ไหม
ครับผม
อ๋อรถติดแล้วนะพี่ท้ายแถวกิโลกว่าแล้วเนี่ย
เอ่อท้ายแถวนี่ก็ประมาณสักห้าร้อยเมตรได้ครับ
อืม
เพราะว่าผมวิ่งเลนสวนผมมุ่งหน้าประชานุกูล
อ๋อแล้วตอนนี้ถึงรัชดายังครับ
ผมจะเลี้ยวซ้ายแยกประชานุกูลเพื่อเข้าบ้านแล้วครับ
ประชาชื่นน่ะเหรอตรงนั้นน่ะเหรอ
ครับครับครับ
อ๋อครับครับครับแล้วแถวนั้นมีฝนไหมพี่ทองอิน
ไม่มีครับมีแดดอ่อนๆนะครับ
อืมครับครับ
ครับแล้วเดี๋ยวครับแล้วก็คุณวรยาเดี๋ยววันพุธนี้เจอกันอีกนะเพราะว่างวดที่แล้วผมทายถูกแต่แรนดอมผมไม่ถูก
ครับ
อ้าวเหรอ
อ๋อเกมแม่ประนอมใช่ไหม
ผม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 ทายว่าคุณวรยาพูดที่แล้วบอกกินข้าวไข่เจียว
อืมทายถูกแต่สุ่มชื่อไม่ได้
ทายถูกแต่แรนดอมแรนดอมไม่ถูก
เอาไม่เป็นไรพี่พุธนี้พุธนี้แก้ตัวใหม่
อ่าไม่เป็นไร อืม
อ่าแล้วแล้วผมถามว่าใครเป็นคนเก็บค่าทางด่วนครับ
ใครเป็นคนเก็บค่าทางด่วนก็เจ้าหน้าที่สิครับ
ไม่ใช่นะ
ใครครับ
ผมได้ยินว่าคุณพอดีนะ
ค่าทางด่วนพอดีค่ะ
เก็บแต่พอดี
เออ
เก็บ เก็บโดยพอดีอะไรนะ
กรุณา กรุณาเตรียมค่าทางด่วนให้พอดี
อ๋อไปแล้วครับ อยู่ไม่ได้แล้วฮะ ผมไปแล้วนะ
คุณ
พี่ทุกสายเลยเหรอ เป็นอย่างนี้ทุกสายเลยเหรอที่โทรเข้ามาเนี่ย
<laughs> ให้พอดีไม่ได้ให้ทางด่วน
อ๋ออืมอืม
ครับครับแสดงคุณพอดีเป็นคนเก็บเงินค่าทางด่วน
อ๋อ
โอ้ยก็ป่านนี้รวยแล้วมั้งพี่
โอ้ ย
ครับผม
โอ้ยปวดหัว
โอ้พี่ทองอินนี่มานิ่งๆแต่ก็มานะ
เออ
เออมานิ่งๆนะ
อันนี้ อันนี้คิดไว้อยู่แล้วใช่ไหมว่าจะพูดเนี่ย
อืมอืมอืม
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือคือ อ่า
เดี๋ยวพุธนี้คุณวรยาเจอผมอีกถ้าผมทายถูกแรนดอม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุธ
ไม่ถูก
อืม
นี้คุณทองอินทายใจคุณเสมาดีกว่านะ เพราะว่าน่าจะน่าจะได้
อ๋องวดนี้คุณเสมาใช่ไหมงวดนี้คุณเส่
ใช
มาใช่ไหม
งวดนี้คุณเสมาเลยแล้วกันนะ
ถ้าพี่ที่ถ้าถ้าพี่ทองอินจะเล่นอย่างนี้พุธนี้เสมาคงลาแล้วแหละครับพี่คงคงไม่มา
คุณพี่เสมานี่ผม
ฮะ
รู้ตั้งแต่ในมึงว่างั้นนะ
อืมอ่ะเดี๋ยวพุธนี้รอแล้วกันว่าจะเดาใจเสมาถูกไหมขอบคุณ
ได้ได้
อ่า
มากพี่ทองอิน
ได้ ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าวันหลังนะบอกคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเลยนะก่อนจะโทรมานะเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็จดมุกของท่านไว้เลยนะแล้วพอโทรมานะเอาทุกช่วงเวลาเลยอย่าอย่าเอาแต่แบบหลังบ่ายสามทุกจันทร์พุธศุกร์อย่าเอาเฉพาะช่วง HEY TRAFFIC ที่คุณไปเล่นทุกช่วงดีเจเลย
แต่แต่ก่อนไงมันจะมีแบบว่าเอ่อเจ้าที่ตำรวจจับโดยระม่อมไงก็นั่นแหละนะคะว่าใครเป็นคนจับ
แม่ อืม อ่า เราถามใครเป็นคนจับ ละม่อม
<laughs> สมัยก่อนนะนะเออนี่
อืมอันนี้ก็พอดีอีก
พอดี
กรุณาเตรียมอะไรนะค่าทางด่วนให้พอดี
ให้พอดีนะทางด่วนไม่ได้เป็นคนเก็บนะ พอดีเป็นคนเก็บ
ผมต้องปวดหัวเงี้ยทุกจันทร์พุธศุกร์เลยเนี่ยมีอีกสายหนึ่งนะมีอีกสายหนึ่งรอปวดหัวอยู่นะ
อ่าเดี๋ยวสายนี้เนี่ย
เออ
อาจจะต้องมีภาระเพิ่มนะอืมไปที่รัตนาธิเบศร์กันนะ
อืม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 อ่ะลองดูลองดู สวัสดีครับคุณปรีชาหกหนึ่งเจ็ดครับ
แค่เสียง
ครับ
แค่เสียงก็แบบ เจี๊ยบจริงๆเนาะโอ้
สวัสดีคุณนาเสมาด้วยครับ
ค่ะ
โอ้
เอาเอาเอาชื่อรายการอีกทีหนึ่งสิ
หา ความรักความเมตตา
มันมันจะได้ครั้งเดียวเลยเขาเสียงก็เริ่ม
อ่ะเอาอีกทีหนึ่งเอาอีกทีหนึ่งเอาอีกทีหนึ่งเอาเสียงให้ได้เหมือนเมื่อกี้
เสียงหมดเสียงหมด
โอเคอ่ะ เปิดมาพร้อม
สเลด เอาสิ
โอ้ย
ใช่
อ่ะครับ
คุณน้าเสมาเมื่อเมื่อตอนที่มีชิงรางวัลเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันมันมันใช้ไม่ได้เรื่อง
อืม อืม
อืมมันกู้ไปกู้แล้วกู้ไม่ได้
อืม อืม
ปัญหาเลยต้องไปหาโทรศัพท์ไป
ครับ
กู้ไม่ได้
ตอนนี้ถนนรัตนทิเบศเป็นยังไงบ้างครับ
ก็การจราจรอย่างนี้คุณน้าเสมาจากขาออกนี่นะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
มุ่งหน้าที่จะมาบางใหญ่เนี่ย
อืม
ผมกังวลว่าต้องให้คุณน้าเสมาเตือนเพื่อนสมาชิกที่เยอะเลยตอนนี้เขาเคลียร์พื้นที่นะ
ครับ
การถึงการจราจรเนี่ยมันเริ่มวิ่งได้ดีเกือบทุกเลนแล้วนะอันนี้มันจะ
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเปิดถ้าเปิดถนนกาญจนาภิเษกที่ไปมอเตอร์เวย์
ครับ
ตรงกลาง
ครับ
ค่ะ
ผมกลัวคุณน้าเสมาจะไม่กลับบ้านจะจะขึ้นไปเมืองกาญ จะต้องหลบแน่หรือว่าต้องแกล้งเลย
แกล้งหลงแกล้งหลง
ครับ แล้วเขามีป้ายมีอะไรบอกชัดเจนหรือยังครับตอนนี้
มีแต่มันมันชัดเจนแต่ว่ามันอยู่เลนขวาคุณน้าเสมาเนี่ยเคยกลับบ้านไปทางบางใหญ่ใช่ไหม
อืม ครับ
อืม
มันจะต้องวนขวาไปวัดราชประดุกอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมหรือคุณน้องเจี๊ยบจะต้องมีนัดไปเดทกับแฟนที่ปิ่นเกล้าอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมจะต้องเลี้ยวซ้าย
ครับ
ใช่ไหมอันนี้ทุกคนมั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 นจะต้องใช้โดยสัญชาตญาณทีนี้
อืม
คุณน้าเสมาพออยู่เลนขวาปุ๊บอุ้ย
อืม
พอเจอพระโอเอสข้างหน้าเป็นนครปฐม
ครับ
มอเตอร์เวย์เส้นทางใหม่
อืม
ซึ่งอยู่เลนขวาสุด ถูกไหมอันนี้
ครับ
จะไปเมืองมอเตอร์เวย์การจนาพิเศษก็จะเลี้ยวขวาไปทางวัดราชประดุกเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่แล้วสิ มันมันอยู่ตรงกลาง
อืม อ
อืม
ื ม
อยู่เลนกลางอันนี้สองเลนซ้ายเนี่ย
ครับ
ที่จะเลี้ยวซ้ายออกกาญจนาขาเข้าไปปิ่นเกล้าหรือจะไปเข้าไปทาง เส้นอากาศนาขาเข้าแล้วแต่นี่เนี่ยมันจะลงด้วยปัญหาถึง
ครับ อืม
นะครับแล้วตอนนี้ส่วนขาออกรีเทิร์นเข้ามาทางหน้าบ้านผมเนี่ยมันจากที่เบรกขาเข้าเนี่ย
ครับ
เขาเคลียร์ผิวจราจรตั้งแต่บางใหญ่มาผ่านวัดปิ่นเกล้านครเนี่ย
ครับ
ใช้ใช้การได้ดีหมดเลย
อืมไม่มี
ค่ะ
รถก็เลยแต่ว่าทุก
ติดขัดแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะลงเรือบางใหญ่มันมันจะเริ่มโล่งอันนี้เราจะให้ความระมัดระวังนิดเพราะ
ครับ
มันจะมีรถที่เลี้ยวออกจากเซ็นทรัลมา
อืม
นะครับแล้วก็จะมาจบกับทางลงบ้านใหม่ แต่จะบางทียังไม่ลง
อืม
ก็จะมีลงแล้วก็จะมีออกจากว่าแต่ที่เกิดมาก็จะมาประจบกันรถก็จะเลย เกิดอันตรายนิดนึง
ครับ
แต่เลยของนี่ยังคุยเรื่องเงินกู้กู้โทรศัพท์ใครแล้วไม่ได้เลยนี่นี่นี่เพิ่งได้มา
อืม
คราวแล้วกู้ไม่ได้เครื่องมีปัญหาก็ต้องไปกู้เขาเขาไม่ให้
อืม อืม อืม
เพราะเขาบอกว่าแม่บ้านไม่เซ็นชื่อนะ ไปกู้กู้
แม่แม่บ้านไม่อนุมัติ
ไม่อนุมัติ
อืม
ก็เลยไม่กู้ไม่ได้ก็เลยต้องไป ยืมเพื่อน
นี่ธีมรายการมาแนวแบบปรึกษาปัญหาชีวิตเลยนะพี่ปีชาตอนเนี้ย
เอาเขาไป
<laughs> รถรถเข็นสักคันไหมคะ <laughs>
เอาของเขาเป็นเป็นข้อมูลข้อมูล
ได้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครั
ขอบคุณมากครับสวัสดี
บสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ยัง traffic อยู่
ฮะ
ฮะขอบคุณมากครับพี่ปีชาอกหนึ่งเจ็ดนะฮะ
<laughs> อ่าเราไปที่ถนนกำแพงเพชรสองหน่อยนะ
อ่ะ ครับ ครับพี่หนุ่มร่มเกล้าสวัสดีครับพี่หนุ่ม
อืม
สวัสดีครับคุณเสมาคุณวรยาคนสวยและไม่สวย
ค่ะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะอีกทีหนึ่ง
อืม มีทั้งสวยและไม่สวย
อ๋อพูดผิดพูดผิดพูดผิด
อะไร
ขอโทษครับพูดผิด
เอาใหม่ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
คุณวรยาคนสวย
อื
คุณเสมาคนรอ
ม โอ้โหปลื้มปริ่มเลย
เออ
พี่หนุ่มวันนี้กำแพงเพชรสองเป็นยังไงบ้างครับ
เอาโล่งอย่างเลยครับทั้งเข้าทั้งออกเลยเอาเอาย้อนหลังนิดนึงเดี๋ยว
เชิญครับ
ค่ะ
จะจะน้อยไป
เชิญครับ
มาจากประตูน้ำครับผมวิ่ง
ครับ
ค่ะ
เข้าราชปรารภออกวิภาวดีรังสิตเข้าจนกระทั่งมาถึงกำแพงเพชรสองเนี่ยโล่งมาตลอดเลยครับวิ่งได้
อืม
ค่ะ
ทำเวลาได้ดีครับ
โอ้วันนี้ไม่ติดเลยเหรอ
ค่ะ
ไม่ติดเลยครับแปลกใจอยู่ครับผม
ครับครับ
อืม
ฝนฟ้าก็ไม่มีอากาศก็กำลังดี
ครับ อืม
เออ
เขาบอกไม่ค่อยมีแดดด้วยเหรอพี่หนุ่มแถวนั้นน่ะ
ครึ้มๆครับผมไม่ค่อยมีแดดเลยครับผมอืม
อืม ครับครับครับ
เอาเอาเรื่องเครียดบ้างได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
อ่าอยากจะร้องเรียนอะไรสักอย่างนึงอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้พูดเรื่องจริง
อ่าเชิญเลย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 
จะร้องเรียนตอนนี้หรือหลังไมค์ดี
ได้เลยพี่บอกมาก่อนหน้าไมค์ก็ได้แล้วเดี๋ยวพี่โทรมาฝากข้อมูลไว้หลังไมค์อีกทีหนึ่งครับ
มันมันเกี่ยวกับเรื่องอ่าปั๊มแก๊สอันนี้ข้อสงสัยนะฮะ
อืมอืมอืม
เออเมื่อมาสองวันที่แล้วผมไปเติมแก๊สที่อ่าปั๊มแห่งหนึ่งตรงถนนบรมราชชนนี
ค่ะ
ครับ
ปั๊มแรกของถนนเลยนะฮะ
อืม
แก๊ส เอ็ม เอ เอ็น จี วี
ครับ
ปรากฏว่าผมผมผิดปกติว่าทำไมยอดมันสูงผิดปกติ
อืม
ปกติสองร้อยกว่าทำไมถึงขึ้นถึงสามร้อยกว่า
ครับ
ตอนนี้เราจะรู้ได้ไงเราจะหาคนเช็ค ตรงนั้นได้ยังไงไหมฮะ
อืม
ใครจะไปตรวจสอบตรงนั้นได้มั่งครับ
เขา
อืม
ความช่างตวงวัด
เขา
อืม
เขากดแบบ เอ่อ เคลียร์หรือยังคะ ให้เป็น ศูนย์ ก่อนหรือยังอะ?
เป็นศูนย์อยู่แล้วฮะตอนนี้คือหมายความว่า
อืม
ปกติเนี่ยผมวิ่งระดับเนี้ยมันจะต้องเติมน้ำแก๊สอยู่ประมาณสักสองร้อยห้าสิบ สองร้อยแปดสิบแต่นี่ล่อไปสามร้อยสี่สิบ
อืม
อืมอืม
อืม
ผมเข้าใจว่าจะมีอะไรจุกจิกหรือเปล่าว่าปั๊มนี้มันมันไม่ใช่ปตทโดยตรงฮะ
เฉพาะ หมายถึงเฉพาะปั๊มนี้ใช่ไหมที่เราสงสัย
แต่ว่าปั๊มนี้ครับ
แต่ว่าพอไปปั๊มอื่น
อ่ะแล้วพอหลังจากนั้นพี่หนุ่มลองไปเติมปั๊มอื่นดูปะ
เออ
ปั๊มอื่นไม่มีฮะไม่มีปัญหา
อ๋อก็คือก็คือลองไปลองเติมปั๊มอื่นเหมือนกันพอหลังจากที่เติมปั๊มนี้เสร็จ
คือทุกปั๊มที่ผมเติมเนี่ยผมจะสังเกต
อืม
ว่าระดับนี้วิ่งระดับนี้มันจะได้ยอดประมาณนี้
ค่ะ
อืม
ลอง ลองไปเติม
แต่พอมาปั๊มนี้มันผิดปกติ
ลอง ลองไปเติมปั๊มเดิมอีกทีหนึ่งไหมว่ามัน
อืม
เอ่อ เท่าไร ถ้าสมมุติว่ามันยังสูงอยู่ก็น่าจะมีความผิดปกติแหละ
ผมผมคิดว่าผิดปกติแน่นอนเพราะว่าผมสังเกตจากอะไรอ่าอ่ารถที่เข้าปั๊มก็มีน้อยลง
ค่ะ
อื ม
ก็เลยไปอีกหน่อยนึงจะเป็นปั๊มใหญ่ของปตทที่อยู่ตรงไอ้ไอ้บขส
ครับ
ค่ะ
อันนั้นคนจะเข้านั้นมากกว่าปั๊มนี้ฮะ
เออเดี๋ยวพี่หนุ่มลองฝากเรื่องไว้ว่าว่าเป็นปั๊มไหนเดี๋ยวขอพิกัดที่ชัดเจนเลยนะแล้วมีชื่อปั๊มไหมครับเนี่ย
นี่คือข้อสังเกต เอ่อชื่อปั๊มผมจำไม่ได้แต่เขาจะพิกัดเขาจะอยู่เลี้ยวซ้ายจากบ ปิ่นเกล้าขึ้นมานะฮะ อ่ามันจะลงมาซ้ายมือลงจากตลิ่งชันเนี่ยเขาจะอยู่ซ้ายมือ
ได้เดี๋ยว
ก่อนที่จะถึงโรงพักตลิ่งชัน
เป็น
เดี๋ยว
มันติดไอจีวีกับ
เป็นถนนบรมบรมขาเข้าใช่ไหม
บรมขาออกครับ
บรมขาออกเลยสนตลิ่งชันมาเหรอ
ไม่ถึงอ่ะก่อนถึงสนาม
ก่อนถึง ก่อนถึงสนตลิ่งชันอยู่ซ้ายมือ
อ่า ใช่อยู่เลยแยกไก่แจ้มาและเลยแยกวัดไก่แจ้มา
อืมอืม
นั่นแหละครับปั๊มนั่นแหละครับ
อืม
ติดกับสอติดกับลุมพินีคอนโดลุมพินีฮะ
ค่ะ
ใกล้ๆกัน
อืม อ่ะได้ยังไงเดี๋ยวลองฝากข้อมูลไว้ทางหลังไมค์นะครับว่าอ่าวันเวลาที่เกิดเหตุด้วยนะครับพี่หนุ่มครับ
นั่นแหละอยู่นั้น ได้ครับ
ค่ะจะได้เข้าไปตรวจสอบให้นะคะ
ได้ได้ได้
จะจะให้รอหรือว่าให้เขาผมโทรกลับ
เดี๋ยวพี่หนุ่มวางแล้วพี่หนุ่มโทรกลับมาอีกทีหรือไม่ก็มีสายด่วนของกรมการค้าภายในอ่ะพี่ลองแจ้งเขาเบื้องต้นก่อนก็ได้หนึ่งห้าหกเก้า
หนึ่งห้าหกเก้าโอเค
ใช่แต่เดี๋ยวพอวางสายเสร็จพี่หนุ่มโทรกลับมาให้ข้อมูลหลังไมค์อีกทีหนึ่งเมื่อสักครู่ที่ออกอากาศไปนะครับ
ค่ะ
ได้ครับผม
ค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับพี่หนุ่ม
ขอบคุณค่ะ
อ๋ออย่าจะเครียดนะครับ
ไม่เครียดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับคนสวยคนหล่อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอืม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณก่อนที่คุณจะไปดูตรงกาญจนาภิเษกให้สักหน่อยนึงนะคือเบื้องต้นเนี่ยพื้นที่สภ.บางใหญ่แจ้งเข้ามานะคะ
อืม อืม ครับ
ว่ากาญจนาภิเษกวงแหวนตะวันตกฝั่งขาเข้าที่มุ่งหน้าไปฉิมพลีก่อนหน้านี้บริเวณต่างระดับบางใหญ่เนี่ย
อืม ครับ
เนื่องจากคนขับรถแท็กซี่มีอาการวูบหมดสติ แล้วรถแท็กซี่เนี่ยไปชน
อืม
barrier ในช่องทางหลักนะคะ ตอนนี้ล่าสุดในพื้นที่สน.บางใหญ่บอกเคลื่อนย้ายรถแล้ว
ครับ
ตรวจสอบตรงนี้ให้สักหน่อยนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม ได้ครับอ่ะเรามาดูกันที่ถนนกาญจนาภิเษกด้านฝั่งวงแหวนตะวันตกนะครับหรือว่าทางหลวงหมายเลขเก้านะครับมาจากทางด้านของต่างระดับบางใหญ่จะมีสะสมก่อนถึงตัดซอยจันทองเอี่ยมจุดนี้นะครับที่ยังเคลื่อนตัวได้ช้าจะเห็นได้ว่ามีปริมาณรถยังมากอยู่แล้วก็มีท้ายแถวสะสมหลังจากผ่านพ้นตัดซอยจันทองเอี่ยมเข้ามาทางด้านของบางใหญ่ต่อเนื่องมาบริเวณต่างระดับบางคูเวียงไปจนถึงต่างระดับฉิมพลีที่ตัดกับถนนบรมราชชนนีโดยรวมนะครับยังใช้การได้ทั้งในช่องทางหลักและในช่องทางคู่ขนานส่วนเชิงทางลงต่างระดับเพชรเกษมนะครับตอนนี้ยังไม่มีปัญหาการจราจรมีท้ายแถวแต่ว่าท้ายแถวสั้นมากนะครับแทบจะไม่เหลือท้ายแถวสะสมเลยส่วนฝั่งกลับกันมาจากพระรามสองยังเคลื่อนตัวได้ตลอดเส้นทางมุ่งหน้ามาเพชรเกษมต่อเนื่องไปบริเวณต่างระดับฉิมพลีก็ยังใช้การได้อยู่ทั้งในช่องทางหลักและในช่องทางคู่ขนานครับด้านของราชพฤกษ์ฝั่งขาออกชะลอตัวตั้งแต่ผ่านพ้นเลียบทางรถไฟตลิ่งชันมาเล็กน้อยมีท้ายแถวสะสมครับหัวแถวอยู่ข้ามคลองมหาสวัสดิ์ครับผ่านพ้นจุดนี้มุ่งหน้าไปลงอุโมงค์บางขุนกองยังใช้การได้ดีครับส่วนฝั่งกลับกันตั้งแต่ขึ้นมาจากอุโมงค์บางขุนกองที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของบางหว้าตัดถนนเพชรเกษมต่อเนื่องไปต่างระดับสวนเลียบไปทางด้านของรัชดาท่าพระยังเคลื่อนตัวได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
คุณ ที คิว นะเขาบอกว่ามีคราบน้ำมันต้องไปเอาทรายมาแต่ถ้ามีคราบน้ำตาต้องหาคนมาปลอบใจ
<laughs> ดิฉันก็นึกว่ามีการแจ้ง
ผมก็นึกว่าจะแจ้งเตือน
<laughs> นึกว่าแจ้งร้องเรียนเหมือนกัน
เนี่ย
นี่อ่านพยายามแบบ
เอ อ ไอเราก็เห็นหัวหัวขึ้นมาก่อนให้มีคราบน้ำมันเราต้องรีบแจ้งเตือนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะว่ามีคราบน้ำมันตรงไหนเผื่อเดี๋ยวจะลื่นเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุปรากฏพออ่านจบอ๋อ
พยายาม ใช่
เป็นอย่างนี้กันทุกคนที่ดูรายการเรา
ใช่ ใช่ใช่ คือกำลังอ่านอยู่ว่า เอ๊ะ ตรงไหนนะ จะได้รู้นะคะ โอ้ ตายแล้วปวดหัว
ครับผม
<laughs> นี่คุณอาร์มเนี่ยคุณอาร์มเขา
อ่า
เขาเล่าดิฉันฟังว่าเขาได้ของรางวัลเออ
อ่า ว่า อืมใช่ใช่คุณอาร์มได้ของรางวัลมีคุณอาร์มกับคุณรัชนนท์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะทั้งส่
เนาะ อืม ใช
องท่านเนี่ยก็พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์วันนี้ด้วยเพราะฉะนั้นถือโอกาสนี้บอกทั้งสองท่านเลยว่าของรางวัลเพิ่งจัดส่งไปเมื่อตอนช่วงบ่ายๆของวันนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับท่านต้องรออีกประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด วันน่ะอีกหนึ่งอาทิตย์อะนะถึงจะได้รับของนะครับถ้าเกิดว่าครบหนึ่งอาทิตย์แล้วยังไม่ได้รับของ
อืม ค่ะ ก็ยังไม่ได้รับ <laughs>
โทรเข้ามาโทรเข้ามาไม่ต้องด่าผมด่าคนส่งปฏิภาณเป็นคนส่งให้
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ไปด่าปฏิภาณไม่ต้องมาด่าผมแต่น้องส่งให้แล้วน้องส่งให้ตอนบ่ายของวันนี้
อา ถ้าในกรุงเทพเนี่ยน่าจะประมาณ สาม วันน่าจะได้แล้วแหละนะ
ไม่ถามเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์แล้วเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์เขาบอกว่า
อืมๆ ๆ
ประมาณเจ็ดวันนะ
อ๋อเหรอ
สามวันถึงเจ็ดวันเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ทำไมไม่ส่ง
อ๋อนานนาน
อี เอ็ม เอส อ้าวส่งเงินมาสิคุณวัชรพงศ์คุณส่งเงินมาสิเดี๋ยวจะได้จัดส่งให้แบบเร่งด่วนเลย
คุณวัชรพงศ์อิจฉาใช่ไหมคุณอาร์มได้นะ
อืม เออ ไปแล้วไปแล้ววันนี้หมดเวลาแล้ว
เออแต่เดี๋ยวนะ
ฮะ
คุณหมูกระทะว่าไงอ่ะ
หมูกระทะแจ้งวัฒนะเหรอถ้าฝนตกไม่ไปนะคุณอาร์มบอกไว้ก่อนเอ้ยเดี๋ยวขอเก็บข้อความมีสาระสักครู่เดียวนะมีสาระเมื่อสักครู่เห็นแวบๆนะคุณชยานิตเขาบอกว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่คุณหนุ่มร้องเรียนมาเมื่อสักครู่เนี้ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นที่พวกหน่วยพวกช่างตวงวัดเอออันนี้จะเป็นของกระทรวงพาณิชย์นะคะ
เออมาเออ <laughs> ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ
นี่ให้ข้อมูลมาเยี่ยมคุณชยานิต
ได้เลยได้เลย
คุณน่าจะเป็นคนเดียวในนี้แหละที่มีสาระที่สุดแล้วตอนนี้
แต่ดิฉันอ่านดิฉันก็เหมือนกันนะคราบ
ที่เหลือก็พาออกอ่าวออกทะเลกันไปหมดแล้วตอนเนี้ย
มีคราบน้ำมันดิฉันก็พยายามอ่านอยู่นะโอ้
อืม นี่ตอนนี้ในคอมเมนต์เราออกนู่นแล้วนะอันดามันนะทะลุอ่าวไทยไปฝั่งอันดามันเรียบร้อยแล้วนะในคอมเมนต์ของเราเนี่ยขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่นะทุกจันทร์พุธศุกร์หลัง
อ่ะ โอเคโอเค
สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปช่วงนี้ขอบคุณและสวัสดีครับไปแล้ว
ค่ะ บ๊ายบา ย
HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา